ผมชมต่อครับผม ทีนี้ผลงานมาเนาะบ่เห็นช็อตกัดครับบางทีครับ ที่เราครับ จันยาง สีดำ บ่เห็นช็อตกัด หลายแล้วครับ ตู้ไม่ว่าแน่ อ่ะถึงหัวพอดี ตุ่มตุ่มในป่า
หัวเท่าอยู่เสดอใต้เลยครับ
ปลาปลา
สีเท่า
ยังไงกับปลายังไงกับปลา
เรื่องอะไรเนี่ย แต่หมออยู่ที่ใต้เลยฮะ ใช่เนี่ยหมอ ใหญ่คักฝาเอาวะใหญ่ สั่นโดดๆมีอากาศปากป้าไปสั่นโดดๆป้าก็บ่ได้ นั่นแหละอยู่มองน้ำตกนะ สั่นโดดๆมาหามาหาพวกคนนี้
เอาแล้วครับเอาแล้วครับกันแล้วครับกันแล้วกันแล้วพี่น้องกันแล้วพี่น้องปล่อยสายเลยครับพี่น้องไปแล้ว ปล่อยมันขึ้นครับ โอ้ผมเป็นไงไปไหนครับ โลกว่าครับโลกว่า เออ ปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเข้าไป
เอาเอาเอา นี่ก่อน
เออ โลกว่าครับตัวนี้ครับผม จับจับเลยครับจีบเลยครับเออ
นี่ป่ะ ไปไม่เห็นบ่
โอ้ใส่สวยครับ โลกว่าครับโลกว่าครับ
อยู่ไหนเดี๋ยวกล้อง
สุดยอดครับ จักรจันยางครับสีดำแดงครับผม สุดยอดมากครับ
โอ้อะไรก็ว่า
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับข้างคนเก่าอีกแล้วครับ
โอ้ใหญ่คือกันเว้ยตัวนั้นโอ้
ข้างคนเก่าแล้วครับคุณครับ
ไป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  เอาขึ้นเอาขึ้น
ฟองงัดเจ้าฟองงัดเจ้าฟองงัด โอ้ย ลูกหมูครับตัวนี้ก็ลูกหมูกันครับ
กี่เปิดไหม
เอาชิปเปอร์หุ่นมาได้มาลากกันมาลด เนี่ยโอ้ย โอ้ยต้องกล่องไงเฮ้ย โอ้ของยังของเฮ้ยของได้ยัง ไปไป
โอ้ผมเป็นโอ้ ไง
อือ ดับดับแนวแท้ๆ เอาไปตัวมือนั่นเลยเด้อ อือสุดยอดครับพี่น้อง
เตรียมคอครับ
เกียร์เกียร์ครับตัวนี้ครับ อือ โอ้ตุ่นโล เกือบสองโลครับตัวนี้เลย
โลกว่าใส่บางหันเนี่ย
อือเกือบสองครับ ประมาณโลแปดโลเจ็ดโลแปดครับ รายการครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเด้อขันถือใจคลิปนี้ครับขอบคุณครับ ยกโป้ยบานนะเบียง
เดี๋ยว
เจ้ามาอีกตัวหนึ่งครับ เสี้ยนไงบ้างครับเสี้ยนไงบ้างครับ มาอีกแล้วครับควง สะพานแดงครับผม อืม เป็นไงครับ ความรู้สึกเป็นยังไงครับ เป็นส้นๆจักหน่อย
เดี๋ยวเผัาว่าเดี๋ยวเผาว่า
เป็นสั้นๆจักหน่อยความรู้สึกครับ
เดี๋ยวเผาว่า
โอ้ เอ้ย รุดพอดีครับรุดพอดี โอ้สองโลกว่าครับตัวนี้ครับ
แอร์เกียร์บัก
เพิ่งฝากับคนแล้วครับ
<laughs> ลงน้ำแล้วมีปีก
<laughs> มึงส่วงซ้ำกันเว้ยโอ้
เฮ้ย
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
อ่า
ถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปแน่